ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมในกระดานนี้ เอ ไอ นั่งขาวครับผู้เล่น PlayOK นั่งแดง เราไปเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมกันเลยครับ เอ ไอ เลือกนำเม็ดขึ้นมาเปิดกระดาน ผู้เล่น PlayOK เลือกนำม้าขึ้นมาครับ ดูว่าในกระดานนี้เราจะได้เทคนิคแบบไหนในการนำไปต่อยอดกัน จะใช้ทรงไหนเล่นกันในกระดานนี้ครับ ปูเบี้ยปีกซ้ายครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ปูสอง เสริมโคนขึ้นมาครับสำหรับหมากขาว โอ้โหครับจับเบี้ยริมเลยครับสำหรับม้าของ หมากแดงชิงกินตัดเข้ามาจังหวะนี้ โดดม้ามาเสริมครับสำหรับหมากขาวจังหวะนี้ เลือกเดินโคน อือหือหย่อนม้าเข้ามาอย่างนี้ครับจับกินเบี้ยครับผมเอาไงดีสำหรับผู้เล่น PlayOK ใช้โคนใช้ขุนผูก เอ ไอ ครับ โดดม้าเข้ามาโอ้โหจังหวะนี้ครับ จะโดนจับกินสองหรือเปล่าครับสำหรับเบี้ยริม ชิงกินตัดเข้าไป จังหวะนี้เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ครับ จังหวะนี้โอ้โหกินสองเลยครับ เอ ไอ เอามาแลกโคนแลกเบี้ยริมเลยครับ โดดม้ามากินจังหวะนี้ โอ้โหเอาละครับเคลียร์หมากปีกซ้ายครับสำหรับ เอ ไอ คลองเรือเปิดอย่างนี้ครับ ซ้ำเลยครับตีลุกเข้าไป ใช้เม็ด ขึ้นมาป้อง ปูเบี้ยมาครับน่าจะเป็นปัญหาครับสำหรับเบี้ยตัวนี้ครับ จังหวะนี้กินตัดเข้ามา โอ้โหมีแต้มครับสำหรับ เอ ไอ ครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีความชำนาญครับเห็นจังหวะนี้ เอ ไอ คงจะเห็นแต้มของ เอ ไอ นะครับเนี่ย จังหวะนี้ใช้โคนแล้วกินขึ้นไป อือหือ ทิมเบี้ยค่อมเลยครับจังหวะนี้ อ่าแสบจริงๆครับ พิษสง เอ ไอ นี่รอบตัวจริงๆ เป็นการทิ่มม้าม้าอีกครับเนี่ยจังหวะนี้ ม้าโดดหนีมันนี่ จังหวะนี้ครับ เอ ไอ เลือกเดินม้ามาตำแหน่งนี้ โอ้โห เป็นการไล่เรือครับ อืมทางม้า เอ ไอ ครับ ถ้าเกิดผู้เล่นที่มีความชำนาญเห็นนี่ คงจะ มองขาดครับผม แม่เรือกดอย่างนี้ครับ ใช้เม็ดลำบากครับสำหรับ ผู้เล่น หมากแดงครับ จังหวะนี้ครับ มาตามนัดเลยครับสำหรับทางม้า จังหวะนี้ไล่เรือครับ อืมดูครับ มาขโมยกินครับเนี่ย ม้าโจรเข้าไป โอ้โห จังหวะนี้ครับ เสริมโคนเข้ามาครับ ม้าเลี้ยวมานี่ จังหวะนี้ครับแม่ โอ้โห แต้มอีกแล้วครับสำหรับ ทุกท่าน แม่ เอ ไอ นี่ มีแต้มอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โห ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญนี่คงจะเห็นแต้ม เอ ไอ นะครับ แม่ตับกินสองตลอดเลยครับ เอ ไอ จังหวะต้องใช้ขุนกิน เอ ไอ ครับแม่หย่อนม้ามาทำค่าเข้าไปที่ จังหวะนี้ครับแม่ตำแหน่งม้าสวยจริงๆครับ อือหือแล้วดูทางม้าครับในอนาคต โอ้โห เป็นการถอดหมากได้อย่าง เออเป็นการเคลียร์หมากได้อย่างก็สะอาดเอี่ยมมากครับเนี่ย จังหวะต้องหลบขุนครับ กินเรือ อืมอืมจับเบี้ยอีก ม้า เอ ไอ นี่ ต้องระวังครับ จังหวะนี้ เดินเรือครับ เตรียมตัวที่จะไปตีลูก อ่า เอ ไอ รู้ทันครับแม่ จังหวะนี้ครับ โดดม้าเข้าไปเสริม อืมอืมม้าของผู้เล่น PlayOK ก็อันตรายครับ กลางปีกเลยครับสำหรับม้าของฝั่งหมากแดง เอ ไอ ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับ ม้าสองตัวนี้ครับ จังหวะนี้โอ้โห เล่เหลี่ยมครับเนี่ย ใช้เรือผูกโคนแทนเลย จังหวะนี้ จังหวะนี้ค่อมม้าเลยครับ โอ้โห ขุน ตำแหน่งขุนต้องบอกว่าพิษสงรอบตัวจริงๆครับ แลกเลยครับผม จังหวะนี้ ใช้ม้าโดดกิน เลือกใช้ขุน กินเบี้ยครับผม โอ้โหผู้เล่น PlayOK จังจังหวะนี้น่าจะหลุดครับ โอ้โห เริ่มใจคอไม่ค่อยดีครับ โดน เอ ไอ ใช้ม้าควงขนาดนั้นครับแม่ ถ้าเป็นเราก็แย่เหมือนกันครับ ฟาดหน้าเลยจังหวะนี้ ขุนหลบมานี่ครับ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญครับ ทำไปคาดอีกจังหวะนี้ ก็จบกันที่จุดนี้เลยครับผมสำหรับกระดานนี้ครับแม่มีรูปแบบการถอดหมาก ได้อย่างดีเยี่ยมนะผมเป็นกรณีที่น่าศึกษาแล้วก็ น่าที่จะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนำไปต่อยอดกันนะครับผม ครับผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผมและต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ในผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์องค์ความรู้แล้วก็ตัวอย่างในการเล่นหมากรุกไทยที่เขาว่าสนุกแล้วก็ยอดเยี่ยมแบบนี้ไว้ให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านได้เป็นแนวทางในการศึกษาการเล่นหมากรุกไทยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมกับรุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ